ดูออกไหมครับว่า2รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับผมติดต่อผมเถอะนะครับ สวัสดีครับ ผมเซลทีนะครับเปอโยต์เกษตรนวมินทร์วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านรู้จักกับรถยนต์เปอโยให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยให้ดูทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมเป็นรถยนต์รุ่น 3008 ของเรานะครับดูออกไหมครับว่า2รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับผมแน่นอนครับฝั่งนี้คือ Peugeot 3008 Active นะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,559,000 บาทและฝั่งนี้นะครับเป็นรุ่น 3008 Allure ราคาอยู่ที่ 1,719,000 บาทนะครับสงสัยไหมครับสองรุ่นแตกต่างกันยังไงนะครับผมให้เวลา3วิแล้วกัน1 2 3ครับผมเห็นไหมครับว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยแตกต่างกันที่ราคาแล้วกันครับราคาเขาแตกต่างกันแต่พอจอดข้างๆกันเนี่ยเราแทบดูไม่ออกเลยว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม แต่ก่อนจะไปชมคลิปกันเนี่ยผมขอแจ้งลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์เปอโยนะครับหรือว่าสนใจทดลองขับรถยนต์เปอโยเนี่ยสามารถติดต่อหาทางผมนะครับเซลทีได้เลยนะครับตามที่อยู่ที่เราลงเอาไว้นะครับติดต่อผมเถอะนะครับ ติดต่อผมเถอะนะครับ เดี๋ยวนี้เซลทีนะครับจะพาทุกท่านรู้จักกับทั้ง2รุ่นนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับตามผมมาเลยครับคันสีเทาคันนี้นะครับเป็นรุ่น 3008 Active นะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,559,000 บาทและคันสีดำคันนี้นะครับเป็นรถยนต์เปอโยรุ่น 3008 Allure หรือตัวท็อปของเราเลยนะครับราคาอยู่ที่ 1,719,000 บาทครับเริ่มจากไฟหน้าของเรานะครับในรุ่น 3008 Active เนี่ยจะเป็นไฟหน้าระบบฮาโลเจนนะครับผมมาพร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวครับผมอยู่ในที่เดียวกันหมดเลยนะครับ และในรุ่น 3008 Allure เนี่ยจะมีไฟหน้าแบบ LED นะครับและไฟ Daytime Running Light พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ครับผมไฟหน้าเนี่ยจะเป็นวงโปรเจคเตอร์ลักษณะนี้ด้วยครับเป็นวงกลมลักษณะนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นชุดตัวกันชนหน้าและกระจังหน้านะครับผมสังเกตเลยนะครับว่าชุดกันชนหน้าและกระจังหน้าของรุ่นนี้นะครับจะเป็นกันชนหน้าลายตรงนี้นะครับจะขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวนะครับและตัวกระจังหน้าจะเป็นลายเส้นตั้งและนูนออกมาครับผม รุ่น 3008 Allure นะครับจะมีลักษณะตัวกันชนหน้านะครับจะเป็นลายเขี้ยวสิงโตนะครับตัดมากลางโคมไฟเลยนะครับและตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นลายนอนนะครับ บริเวณไฟตัดหมอกของรุ่น Active นะครับจะเป็นระบบฮาโลเจนนะครับและตัวครอบไฟตัดหมอกด้านนอกนะครับตรงนี้จะเป็นสีเทา แต่ถ้าไปดูของรุ่น Allure ล่ะครับรุ่น Allure จะเป็นยังไงนะครับรุ่น Allure ของเรานะครับจะเป็นแบบ LED มาพร้อมตัวครอบไฟโคมตรงนี้ครับเป็นรูปเป็นสีโครเมียมนะครับและตัวไฟตัดหมอกของรุ่น Allure เนี่ยจะเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยตรงนี้นะครับผมไฟตัดหมอกจะเลี้ยวตามให้ด้วย ต่อมานะครับเราจะมาดูกระจกข้างของทั้งสองรุ่นกันรุ่น Active เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเป็นรมดำต่อให้รถเป็นสีอะไรก็ตามนะครับก็จะเป็นสีดำลักษณะนี้นะครับส่วนของรุ่น Allure เนี่ยจะเป็นสีโครเมียมต่อให้รถเป็นสีอะไรก็ตามนะครับกระจกข้างก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับสีของตัวล้อแม็กนะครับใช่ครับผมทั้งสองรุ่นนี้นะครับมีสีของล้อแม็กที่แตกต่างกันนะครับอย่างรุ่น Active เนี่ยจะเป็นสีเงินตรงนี้นะครับตัดกับตัวสีเทาส่วนรุ่น Allure เนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับตัดกับตัวสีดำครับนี่ความแตกต่างทั้งสองรุ่นนะครับแต่ยางเนี่ยเป็นขนาดเท่ากันนะครับล้อแม็กขนาดเท่ากันคือ18นิ้ว ต่อมานะครับสิ่งที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งนะครับบนภายนอกด้านนอกนะครับก็คือบนหลังคา รุ่น 3008 Active นะครับจะไม่มีแหลกหลังคาด้านบนนะครับผมส่วนรุ่น 3008 Allure ครับผมจะมีแหลกหลังคาเป็นอลูมิเนียมขนาดใหญ่ 2 อันนะครับเป็นแบบยกสูงนะครับ คา ส่วนด้านท้ายของทั้งสองรุ่นนะครับจะมีความเหมือนกันนะครับจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับภายนอกของทั้งสองรุ่นที่มีความแตกต่างกันนะครับเมื่อเราจบภายนอกนะครับผมจะพาไปดูภายในนะครับว่าภายในทั้งสองรุ่นนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรระหว่างรุ่น 3008 Active และรุ่น Allure นะทั้ง2ตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันด้านราคาเกือบ 200,000 บาทนะครับเราจะมาดูภายในกันว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเชิญเลยครับ เริ่มเปิดประตูของรุ่น 3008 ออกมานะครับสังเกตด้านในนะครับว่าด้ายของรุ่น 3008 ภายในเนี่ยจะเป็นสีออกส้มๆนะครับไม่มี scuff plate บริเวณตรงนี้นะครับวัสดุตรงนี้ครับจะเป็นหนังพิมพ์ลายเคฟลาร์ลักษณะนี้เลยครับจะเป็นแบบนี้เรียงกันไปถึงฝั่งนู้นเลยครับ เมื่อเปิดประตูของรุ่น 3008 เข้ามานะครับจะพบกับตัวเบาะนะครับที่จะเป็นด้ายสีเทานะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นวัสดุของตัวผ้านาโนนะครับเป็นลักษณะจะเป็นผ้านาโนตรงนี้นะครับ และด้านล่างจะมี scuff plate โครเมียมไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ scuff plate โครเมียม ด้านฝั่งคนขับของรุ่น 3008 Active นะครับจะสังเกตได้ว่าด้ายสีส้มที่เหมือนกับฝั่งคนนั่งครับจะมีเหมือนทั้งคันเลยครับทั้งคันจะเป็นด้ายสีส้มทั้งหมดนะครับและหลังคาจะไม่มีซันรูฟด้านบนนะครับและด้านล่างนะครับจะเป็นที่เหยียบปกตินะครับจะเป็นตัวยางนะครับตรงนี้ก็จะไม่มี scuff plate ตรงนี้นะครับและไฟ2ห้องโดยสารจะเป็นสีส้มออกส้มๆครีมๆนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยส่วนไฟสองเท้าเนี่ยก็ยังเป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวแบบนี้นะครับสีขาว รุ่น 3008 Allure นะครับเมื่อเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับนี่ครับด้ายเบาะจะเป็นสีเทาเหมือนด้านฝั่งคนนั่งนะครับด้านล่างนะครับจะมีเป็นที่เหยียบเป็นจริงเป็นโครเมียมนะครับแต่นี่คือเราเอาสติ๊กเกอร์ปิดทับเอาไว้อยู่นะครับและตรงนี้ scuff plate จะเป็นโครเมียมตรงนี้นะครับด้านบนนะครับจะมีหลังคาสลูปขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมไฟ ambient light สีฟ้ารอบๆ ambient light แล้วก็ ambient light บริเวณที่วางแก้วตรงนี้ครับเป็นสีฟ้าอ่อนๆตรงหัวเสาตรงนี้นะครับ ambient light ตรงนี้และบริเวณข้างประตูตรงนี้ก็จะมี ambient light ตรงนี้ด้วย รุ่น 3008 Allure จะมีกระจกตัดแสงอัตโนมัติบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟห้องโดยสารทั้งหมดจะเป็นสีขาวนะครับเห็นไหมครับด้านหลังจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย ไฟส่องพื้นก็จะเป็นสีขาวนะบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นที่ใส่การ์ดตรงนี้ และตรงนี้เป็นที่เปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ กด2ทีนะครับเพื่อให้ฝาท้ายเปิดขึ้น แล้วกดอีก2ทีเพื่อให้กลับเข้ามาที่เดิมนะครับตรงนี้ ต่อมานะครับเราจะมาดูด้านท้ายของรุ่น 3008 Active นะครับว่าภายในเป็นอย่างไรครับที่การเปิดก็แค่ดึงตรงนี้นะครับ จะเป็นฝาท้ายแบบแมนนวลนะครับดึงขึ้นมาครับผม นี่เลยนะครับบริเวณด้านในนะครับของรุ่น 3008 Active นะครับก็จะเหมือนรุ่น 3008 Allure เลยครับผมก็จะมีไฟส่องให้มียางอะไหล่ด้านล่างเหมือนกันทั้งสองรุ่นแต่รุ่น Active จะไม่มีที่เปิดตรงนี้ครับผมบริเวณนี้เพื่อพับเบาะจากด้านหลังนะครับแต่ทุกอย่างก็จะเหมือนกันครับและต่อมานะครับจะเป็นรุ่น 3008 Allure เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับใช้เพียงมือแตะเบาๆนะครับก็จะเปิดออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับอย่างนี้เลย และใช้มือกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับเพื่อปิดลงนะครับและยังสามารถใช้ระบบเตะเปิดด้วยครับผมหรือ hands free นะครับคือใช้เท้าเตะไปตรงกลางตรงนี้หรือว่าเปิดจากหน้ารถก็ได้หรือเปิดจากกุญแจรีโมทก็ได้ครับดูภายในกันว่าเป็นยังไงนะครับด้านท้ายของรุ่น 3008 Allure นะครับจะเหมือนกับรุ่น Active แต่รุ่น 3008 Allure ไฟตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับมีที่งัดไปตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาครับเพื่อดึงตรงนี้ให้เบาะพับลงไปจากด้านหลังเลยยางอะไหล่มีเหมือนกันทั้งสองรุ่นครับ เป็นยังไงบ้างครับกับความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนะครับโดยราคาที่ห่างกันถึงเกือบ200,000เลยเนี่ยทั้งสองรุ่นมีความแตกต่างแบบนี้นะครับผมตัวนี้คือความแตกต่างเบื้องต้นของทั้งสองรุ่นนี้เท่านั้นนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องตัว 3008 Active หรือ 3008 Allure นะครับสามารถสอบถามมาทางผมได้เลยนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยจะได้รับแบบเต็มรูปแบบเลยครับผมเพราะว่าอาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับและถ้าลูกค้าสนใจหรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อทางผมได้เลยนะครับผมชื่อทีนะครับเปอโยเกษตรนวมินทร์ติดต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ